ที่อะไรนะเส้น
เส้นข่าว
ขาวสีดำเอาออก
อืม พูดดังๆ
แล้วก็เอาหางเอาออก ก็เอาไปล้างสอง
นี่คือเทคนิคที่ทำให้แม่กับลูกที่เป็นคนพิการด้านสติปัญญาจากลำพูนคว้าอันดับ 4 ในการแข่งขันเชฟชาเลนจ์โครโมโซมพิเศษรุ่นแรก แม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้หวังนำความรู้ด้านอาหารและเครื่องดื่มไปต่อยอดสร้างรายได้ เธอเชื่อว่าใบประกาศที่ได้รับจะช่วยยืนยันความสามารถและเพิ่มโอกาสการจ้างงานให้ลูกสาว หรือการได้รับทุนเปิดร้านตามมาตรา 35 พรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ต่อยอดได้เลยค่ะ เพราะเราทำไปเรามาดูผู้ภาคแล้วเราเอาไปดัดแปลงใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลองทำขาย แล้วพอขายได้ไปปุ๊บเนี่ยมีออเดอร์เข้ามาก็คือความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งเลยค่ะ แต่คือเราต้องลองทำ ถ้าเราไม่ทำนี่เราไม่รู้หรอกค่ะ
หลายบริษัทเลือกส่งเงินเข้ากองทุนตามมาตรา 34 พรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพราะมองว่าง่ายกว่า ทั้งที่การจ้างงานตรงจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการได้โดยตรง โดยเฉพาะกลุ่มคนพิการทางสติปัญญา ที่ปัจจุบันยังมีอัตราการจ้างงานต่ำ
กลุ่มที่จะรับการจ้างงานน้อยสุดก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มทางด้านสมอง ก็คือทางด้านสติปัญญาออทิสติกอย่างเงี้ยทางด้านจิตอย่างเงี้ยส่วนนี้คนพิการที่เห็นประจักษ์ ก็คือประเภท เคลื่อนไหวตาบอด ทางการได้ยินเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้รับการจ้างเยอะนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าจ้างบุคคลเหล่านี้เข้าไปเนี่ยเขาก็ได้บุคลากรเข้าไปได้ด้วย แล้วก็ติดต่อได้ง่ายเพราะเนื่องจากมีจำนวนมาก แต่กลุ่มหลังเนี่ยมักจะถูกละเลยเขาก็คิดไม่ออกว่าเอ๊ะจ้างสติปัญญาออทิสติกไปทำอะไร แต่ถ้าศึกษากฎหมายนิดนึงโอ้คุณดีจ้างผู้ดูแลเขาได้นะ อันที่สองก็คือสามารถที่จะแบบสนับสนุนให้เขาไปทำสินค้าของเขาเองนะครับเช่นอย่างวันนี้เขามาเรียนเชฟ มาเรียนทำอาหาร คุณสนับสนุนเขาเลยให้เงินเขาแสนกว่าบาท 123,500 บาทเนี่ย นะครับเอาไปเปิดร้านเลย
ปัญหาที่พบผู้ประกอบการภาคธุรกิจยังยึดวุฒิการศึกษาเป็นหลัก ทั้งที่ควรพิจารณาจากศักยภาพจริง กรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการจึงเร่งสร้างความเข้าใจและจัดอบรมทักษะอาชีพ รวมถึงการขายออนไลน์ เพื่อให้คนพิการสามารถพึ่งพาตนเองได้
เราอยากให้เขาจ้างโดยไม่ได้คำนึงถึงตำแหน่งงาน ตรงนี้อยากให้คำนึงถึงศักยภาพของคนพิการนะคะ ว่าเขาสามารถที่จะทำงานให้กับหน่วยงานของท่านเนี่ยในเรื่องใดให้จ้างตรงนั้น การกำหนดตำแหน่งงานเนี่ย ก็จะต้องพ่วงกับการคนพิการต้องมีความรู้ ในส่วนต่างๆที่เช่นมีปริญญามีวุฒิการศึกษาซึ่งโดยเฉพาะเด็กทางสติปัญญาเนี่ยถ้าเป็นวุฒิการศึกษาเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงดังนั้นควรจะจ้างเขานะคะในเรื่องของความสามารถศักยภาพที่เขาสามารถจะทำงานให้ท่านได้ทั้งในหน่วยงานภาครัฐและสถานประกอบการค่ะดูตรงนั้นดีกว่าค่ะ
การสร้างความเข้าใจให้กับสถานประกอบการและเปิดโอกาสให้คนพิการได้ทำงานตามศักยภาพเป็นสิ่งที่เครือข่ายคนพิการเชื่อว่าไม่เพียงช่วยลดภาระครอบครัวแต่ยังเป็นการลงทุนทางสังคมที่สร้างผลดีต่อองค์กรและประเทศในอนาคต ข้อมูลล่าสุดพบว่าคนพิการที่ขึ้นทะเบียนกว่า 200,000 คนมีเพียงประมาณ 50,000 คนที่ได้รับการจ้างงานส่วนใหญ่เป็นความพิการทางด้านการเคลื่อนไหวความพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายและความพิการทางสติปัญญา วิภาปิ่นแก้วไทย PBS รายงาน